คือเฟอร์นิเจอร์หนักเกินไปก็ไม่ไหวพี่
แข็งแรงแข็งแรง ใช่ผมก็ยังมองว่าถ้าเกิดหนักแบบโอ้โหก็หนัก นี่ดูนี่นี่นี่เขามีลายนี่บางคนเห็นไหมมีสีมีสันที่ยังสวย
ก็เนี่ยอย่าว่าแต่
คงทน โดยประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยซื้อไปถ้าเกิดไว้ให้ลูกตั้งลูกนั่งเรานั่งเองหรือว่านอนเองอะไรพวกนี้โดยประมาณ3 ปีนี่เกินไหม โดยประมาณ
เกินครับเพราะว่าส่วนใหญ่
อยู่ข้างในนะ
ของลูกค้าผมอ่ะจริงๆอ่ะผมรอบอกว่าให้รองานแช่น้ำยาแต่ทีเนี้ยเขาซื้อผมไปแล้วแล้วไปอยู่ที่ห้องเขาบอกว่ามอดใดไม่ยุ่งเพราะว่าตอนนั้นผม
อ๋อ
ทำให้เขาไปแล้วก็กันมอดไอ้ใช้น้ำยานี่แหละไอ้พวกเชลไลท์พวกอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ก็พอไปอยู่ในห้องแล้วมอดไม่ยุ่งฮะ
อ่า
เขาก็เลยเอาแบบถูกๆใช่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 
เอาแบบนี้เลยไม่ต้องแช่ มันก็ประหยัดอีกด้วย
ใช่ใช่เขาไปอยู่ในห้อง
ทีนี้กระซิบหน่อย งานเนี้ยลุงอยากรู้ว่าถึง 3,000 ได้ถึงไหมนี่
อ๋อไม่ถึงครับกะว่า สัก2,000กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นถือว่าเป็นงานฝึกหัดก็มันก็มียังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่เนียบพออ่ะพี่
เนี่ยนะ อ๋อ โอ้ไม่ฝึกหัดแล้วนี่ถือว่า อันนี้คือส่งได้แล้วใช่ไหมในงานนี่
ใช่ใช่ใช่ส่งได้แล้วพี่
อ้าวอันนี้เฟอร์นิเจอร์
ก็ถือว่าเป็นค่าแรงไปพี่ถือว่าเราได้ฝึกทำงานไปด้วย
อันนี้ นี่ใช้เวลาทำ
อ่า
อยากรู้เวลาทำเหรอ
เวลาทำประมาณ3 วันครับเนี่ย
ประมาณ3 วันนะคือรวม
รวมล้างไม้อะไร
ตัดไม้ รวมประมาณ3 วันก็ได้
คือถ้าทำจริงจังอ่ะพี่ ถ้าทำเป็นอุตสาหกรรมอ่ะของอะไรพร้อมอ่ะก็ถ้าตัวเนี้ยผมมองว่า ยังไงก็ไม่ข้าม2 วันอ่ะครับพี่
ก็โอเค
คือหมายถึงแบบเป็นเหมือนอุตสาหกรรมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะใช้เวลาน้อยกว่าแต่พองานชิ้นเดียวอ่ะพี่มันจะช้า
ใช่เพราะมันต้องไปอะไรโน้นอันนี้นั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่มีความพร้อมแล้วแข็งแรงดี แข็งแรงดีนะครับ
ทดสอบได้พี่ เพราะว่าเนี่ยเราใช้พวกไอ้ลูกกลอนอะไรพวกเนี้ยขนาดใหญ่ขึ้นพี่
ขอดูเลยเอาเป็นเรื่องเป็นราวเลยพลิก
เนี่ย อ๋อได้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 พลิกอ่ะ
อ้าวโชว์หน่อย โอ้
เนี่ย
นี่ จาวา
ดำชวาครับ
จาวาอย่างดีเลย
ใช่ใช่ใช่
จาวาอย่างดีเลยพวกนี้กาซิลิสมั้งนี่
ครับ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 ใช่
ใช่ไหมนี่ กาซิลิสใหญ่หน่อย
ใช่
นี่
คือเอาของที่มีอ่ะพี่
ค่อนข้างถี่นะมันก็จะรับน้ำหนัก
เมื่ อกาซิลิสอ่ะจะดีตรงเหนียวและเบาด้วยพี่ คือเฟอร์นิเจอร์หนักเกินไปก็ไม่ไหวพี่
แข็งแรงแข็งแรง ใช่ผมก็ยังมองว่าถ้าเกิดหนักแบบโอ้โหก็หนัก นี่ดูนี่นี่นี่เขามีลายนี่บางคนเห็นไหมมีสีมีสันที่ยังสวย
ก็เนี่ยอย่าว่าแต่เตียงเลยพี่แค่ธรรมดาก็
อ่า
<laughs> ก็ยังใส่ของพวกนี้ไปพี่ก็กลายเป็นว่าไอ้นี่แหละพี่ของผมอ่ะ ที่ขายได้เพราะเนี่ยบางคนมาเพราะชอบอย่างนี้ใช่เพราะว่าเขาไปหาซื้อ
มันมีพวกนี้
ร้านทั่วไปไม่มีเพราะร้านทั่วไปอ่ะเขาจะใช้ไผ่ผากกับไผ่ตรงคือไผ่ในพื้นถิ่นเป็นหลัก แต่ทีเนี้ยของผมก็ขายความแตกต่างได้ไป ด้วยพี่
ว่าขนาดแล้วก็ราคาด้วยเลย
อ่าครับ
ขนาดกับราคาตอนนี้ที่เห็นในมือเนี่ยที่เห็นโชว์เอาแค่เนี่ย
ก็เริ่มต้นจากใช่ก็600
ไล่ตั้งแต่ข้างบน
700แล้วก็มา800ใหญ่สุดก็อยู่900เองฮะ
โอ้6 7 8 9 ทีนี้พูดถึงขนาดให้ฟังหน่อยอย่างนี้มา
ใช่ใช่ อัน 90
90ยาว2 เมตร
ยาวพอ90ยาวอยู่ประมาณ1.8 เมตรครับ
อ๋อมันจะคูณ2 เข้า
ใช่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 เพราะ
แล้วอันนี้ เม็ดหนึ่งไหม เม็ดหนึ่งคูณ2
เม็ดหนึ่ง เม็ดคูณ2 เม็ดอันนี้ก็เม็ดยี่
เมตรคูณ2 เมตร เมตรยี่คูณ2 เมตร4
ไม่
2เมตร
เม็ดยี่ก็คูณแค่2 เม็ดเพราะว่าคนสรีระคนไทยก็คือนอนอ่ะ
อ๋อ 2 เมตรก็พอแล้วนะ
สองเม็ดก็เหลือแล้วพี่
อันนี้ก็เหมือนกันไอ้นี่2 เมตร2
ใช่
เมตรยี่ไหม
พอเป็นเม็ดยี่ก็มันจะมีเม็ดห้าด้วยพี่ น่าจะไม่มีอยู่ตรงที่นี่พี่ เม็ดยี่เม็ดยี่พี่
เม็ดยี่นะเอางานเขาเป็นยิงรีเวทไอตัวนี้นะ ยิงลูกแม็ก
ใช่ครับ
นะ
ครับ
แล้วข้างนี้ก็จะเป็นพวกกาเอตัวนี้จาวา
จาวาเลยครับ
อันนี้กาซิลิส
ใช่
นี่คืองานที่เราทำ แล้วก็นี่มาเน้นย้ำตรงนี้หน่อยนี่คือความแตกต่างนอนก็ได้
ก็
แต่ว่าจริงๆไง
ส่วนใหญ่บางทีเวลาเขามีงานอ่ะส่วนใหญ่ที่ผมเจอลูกค้าก็เช่นแบบงานแต่งมีญาติญาติมากันเยอะก็มาเอา3
มานั่งเล่นมากกว่า
ตัว4 ตัวไป อะไรอย่างเงี้ยพี่
โอเค
มีงานมีอะไรเขาก็มาเอาไปใช้อ่ะพี่
อ้าวเรื่องใครที่สนใจแคร่นะครับบอกทำเลแล้วก็บอกเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับทำเลก็อยู่ใกล้ปั๊มปตท ทุ่งหลวงหรือว่าโคกมะพร้าวครับเลยที่ว่าการอำเภอเวียงสะมานิดเดียวครับผมติดถนนใหญ่ครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0952924567 ครับผม
เฟอร์นิเจอร์แบบนี้ปกติเราวิ่งส่งหรือว่าเราขายหน้าบ้านที่บอกราคา
ราคาหน้าบ้านนะถ้าไปส่งมีบวก100 200อะไรอย่างเงี้ยครับใกล้ๆนะถ้าไกลไม่ไหว
เรามีรถใหญ่ส่งให้เลยถ้ามันมีจำนวน
อ๋อไอเนี่ยมัน ผมใส่กระบะไปแต่ถ้า
ไปคันเล็กได้ ไปคันเล็กได้
ใช่ใช่แต่ถ้า อย่างพวกนี้ผมก็ เป็นหกล้อเครนไปครับผมเพราะทำงานกันสองคนไง
อ้าวอันนี้เรื่องของแคร่นะครับมีตัวอย่างให้เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องของการทำเขาเรียกว่าบ้านไม้ไผ่หรือเราเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ซุ้ม
ซุ้ม
ซุ้มมีสองตัวก็คืออย่างนี้เขาจะเรียกซุ้มนั่งอย่างนี้ซุ้มนอน
เรา อ้าวเดี๋ยวเราไปดูซุ้มนั่งกับซุ้มนอนกันต่อนะครับขอบพระคุณครับ
โอเคครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ